วันนี้เราจะมาทำอ่อมเนื้อนะคะ เราจะโชว์วัตถุดิบที่เรานำมาเตรียมไว้นะคะ บางคนก็ว่าไปซื้อเข้ามาหรือเปล่าแกงแล้วมาเทใส่ถ้วยใส่ชาม อันนี้ไม่ใช่นะคะ อาจจะทำให้เห็นว่าเราซื้อวัตถุมาจริงๆ และเราก็ยังยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ อันนี้เราเลยจะมานำเสนอให้ดูว่าเราซื้อวัตถุมาทุกอย่างนะคะ อ่า มีอะไรบ้างให้ดูนะคะ อ่าอันนี้คือปลาส้มค่ะ ปลาส้มที่เราทำไว้นะคะ เพียงแต่เรานำมาให้ดูชมเฉยๆว่าเราไม่ได้ซื้อแกงสำเร็จรูปมา แล้วก็มาวางใส่ชาม แล้วก็ถ่ายคลิปนะคะ นี่จะมานำเสนอให้ดูว่านี่คือของจริงค่ะ ฝากดูชมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ มีมีดอกแค ผักชีลาว อ่า แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมู แล้วก็มีผัก ผักกวางตุ้งจีนเหรอคะที่เขาเรียก ไม่มั่นใจนะคะ ยังไงก็บอกด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะต้องเตรียมวัสดุทุกอย่างแล้วนะคะ รอชมผลงานที่จะออกมานะคะ อ่า เวลาที่ทำอาจจะไม่ได้ให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ